เอาล่ะครับมาดูข้อนี้นะเป็นหัวข้อเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในเรื่องลำดับและอนุกรมนะครับแต่คุ้มมากแค่หัวข้อเล็กๆไม่ใช่ทั้งบทนะลูกนะมันเป็นเพียงแค่หัวข้อสุดท้ายนะครับหัวข้อเดียวนะครับปี 64 ออกข้อสอบถึง2ข้อแม่เจ้า นะ2ข้อจาก45ข้อ นะใครทิ้งสูตรนี้ไปหรือใครไม่ตั้งใจเรียนเรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าร้องไห้โฮนะครับผมสูตรเดียว นะครับผมมีแค่สูตร S เท่ากับ P เปิดวงเล็บ1บวก R ส่วน K ยกกำลัง NK นะครับประกอบกับภาพนี้ครับนะภาษาอังกฤษเขาเรียก cash flow นะแผนภาพการไหลของเงิน นะ cash flow diagram นะครับหนูต้องฝึกเขียนนะครับแล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ยากด้วยอ่ะมาดูโจทย์กันเอกต้องการฝากเงิน200บาทนะครับเข้าบัญชีธนาคารทุกวันที่1วันที่1ของเดือน ติดต่อกันเป็นเวลา6เดือนนะครับโดยธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ6นะอันนี้ เป็นดอกเบี้ยทิป <laughs> มันไม่มีจริงหรอกลูก นะดอกเบี้ยเงินฝาก ออมทรัพย์ปัจจุบันเนี่ยนะต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะครับไม่มีหรอกนะร้อยละ6และคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือนอันนี้เป็น keyword สำคัญ นะครับถ้าเอกเปิดบัญชีเงินฝากและเริ่มฝากเงินตั้งแต่วันที่1เมษายนปี63ถามว่า31มีนาปี64เนี่ยเอกจะมีเงินในบัญชี ธนาคารทั้งหมดกี่บาท นะครับผม นะพี่ก็วาดแผนภาพการไหลของเงินขึ้นมานะ cash flow diagram เริ่มเลยลูกเอ้ย เมื่อวันที่1เดือนเมษาปี63ฝาก200แล้วเขาฝากต่อเนื่องกันกี่เดือน6เดือน นึกภาพออกไหมครับ แล้วไปดูเงินในอนาคตนะครับว่าวันที่31มีนาปี64นะครับเขาจะมีเงินเท่าไหร่ ทวนก่อน นะว่าไอ้สูตรเนี่ยหนูรู้ความหมายตัวแปรในสูตรไหม S คืออะไร นะ S หนูจำแบบนี้ S คือ summation summation คือเงินรวมหรืออาจจะเรียกว่าเงินในอนาคต นี่ เงินในอนาคต P นี่ไม่ยากครับ present present คือเงินปัจจุบัน นะนี่คือเทคนิคการจำเล็กๆน้อยๆนะครับ S summation ก็คือเงินรวมเงินรวมในที่นี้อาจจะหมายถึงเงินในอนาคตก็ได้ P คือ present นะครับเงินในปัจจุบัน R คืออัตราดอกเบี้ยต่อปี K นะครับ K คือจำนวนครั้งที่คิดทบต้นต่อปี นะถ้าพี่พูดว่าจำนวนครั้งที่คิดดอกเบี้ยทบต้นต่อปีน้องอาจจะฟังดูแล้วงงๆนะไม่ยาก K ครั้ง K ครั้ง K ครั้งนะคล้องจองกัน ถ้าเอาภาษาบ้านๆก็คือ 1 ปีคิดดอกเบี้ยกี่ครั้ง K ก็เท่านั้น นะอย่างในที่นี้คิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือนนะแปลว่าปีหนึ่งคิดดอกเบี้ย 12 ครั้ง K ก็เป็น 12ในอย่างข้อนี้ K เท่ากับ 12 ปีหนึ่งคิดดอกเบี้ย 12 ครั้ง นึกภาพออกปะ K ครั้ง K ครั้งนะครับ N ก็คือจำนวนปี นะครับ แต่เวลาจำเนี่ยอยากให้หนูจำเป็นแพ็กเกจเลย R ส่วน K คืออัตรา ดอกเบี้ย ต่องวด นี่ เวลาจำพี่ไม่ค่อยจำรายตัวหรอก นะพี่จำเป็นแพ็กเกจเลยส่วน NK คือจำนวนงวด นี่ พี่ชอบจำเป็นแพ็กเกจชอบจำว่า R ส่วน K คืออัตราดอกเบี้ยต่องวดส่วน NK คือจำนวนงวด นึกภาพออกป่ะ หนูดูครับ วันที่1เมษายนปี63เนี่ยมันตีต่าง เหมือนกับเป็น P1 เนี่ยตอนเราฝากเงินครั้งแรก P1 ก็แปลงไปเป็น S1 นะคือ P1 P2 P3 ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง P6 เนี่ย มันคือ200หมดแหละ นึกภาพออกปะ เนี่ยนี่ก็ P3 P4 P5 P6 แต่หนูดูจาก cash flow ครับหนูว่าเงินก้อนไหนแช่ นะเอาไปแช่หรือฝากในธนาคารนานสุด P1 ถูกปะ งั้นแปลว่าแปลงไปแล้วเนี่ย P1 เนี่ยจะมีค่า พอแปลงไปเป็น S1 เนี่ย <clears throat> S1 จะมีค่ามากสุด นะมากกว่า S2 ถึง S6 เพราะว่าแช่ นะแช่หรือเอาทิ้งไว้ในธนาคารนานสุดยิ่งฝากนานยิ่งได้ดอกเบี้ยเยอะไง นึกภาพออกปะ นะทยอยฝากเดือนละ200 200 200นะจนกระทั่งถึงวันที่31มีนาอยากถามว่าเงินรวมเท่าไหร่ นะครับอ่ะดูก่อน200 200อย่างน้อยๆต้องมีเท่าไหร่ 1,200 อ่ะ206เดือนอ่ะถือว่านี่เงินต้นเราอ่ะถูกปะ ยังไม่รวมดอก นะครับและหลายคนไม่ต้องกลัวครับว่าบทนี้หรือเรื่องนี้จะคิดเลขยากหนูดูช้อย <laughs> นะเขาก็ไม่คิดให้ นะเขาเน้นให้หนูจัดรูป นึกภาพออกไหมครับอ่ะเริ่มงั้น S1 มีค่าเท่าไหร่ S1 ก็มาจาก P1 P1 คือ200แทนค่าเข้าไปเลย1บวก R R อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ ร้อยละ6แปลว่า R เท่ากับ0 จุด คือร้อยละ6ก็คือ 6% 6% ก็คือ6ส่วนร้อย6ส่วนร้อยคือ 0.06 นะแต่ K เป็น12คิดในเศษกระดาษก่อนเลยก็ได้เพราะฉะนั้น R ส่วน K ก็คือ 0.06 หาร 12 ก็ได้ 0.005 ฐานบ้านนี่ตัดเหลือ1เหลือ2นะ R ส่วน K เท่ากับ 0.005 หนูก็แทนไป 1.005 ยกกำลัง nk nk คือจำนวนงวด ไม่ใช่จำนวนปีนะ n คือจำนวนปีแต่ n คูณ k จะกลายเป็นจำนวนงวด หนูดูสิครับ นะ คิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน จาก 1 เมษา ถึง 31 มีนาก็ปีหนึ่งพอดีนะปีหนึ่งก็ 12 งวดเพราะเขาคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน นึกภาพออกปะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยกกำลังเท่าไหร่ลูกยกกำลัง 12นะแช่ไว้นานสุด ทันไหมครับ นะจัดรูปสวยๆก็เป็น200คูณกับ 1.005 ยกกำลัง 12 S2 อารมณ์เดียวกัน เงินต้น200นะครับอัตราดอกเบี้ยต่องวด 0.005 เหมือนกัน นะแต่แช่ไว้นานแค่ 11 เดือนหรือ 11 งวด นะครับก็เป็น200คูณ 1.005 ยกกำลัง 11 ทันปะ ไปเรื่อยๆ ทั้งหมด 6 งวด งวดสุดท้ายก็ต้องเป็น200คูณ 1.005 ยกกำลังอะไร เดาสิ ดูความสัมพันธ์ของตัวเลขก็ได้ อันนี้ 1 ยกกำลัง 12 2 ยกกำลัง 11 ทันปะ6 ยกกำลังอะไร ไม่ไหวพี่ <laughs> ถ้าไม่ไหว S3 ยกกำลัง 10 S4 ยกกำลัง 9 S5 ยกกำลัง 8 S6 ก็ต้องยกกำลัง 7ค่อยๆไล่ตัวเลขแบบนี้ก็ได้ พอได้ไหมลูก เอาละ เสร็จแล้วเขาถามว่าทั้งหมดอุ้ย นะโจทย์ถามว่าทั้งหมดเนี่ยรวมกันมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับสรุปโจทย์ถาม เพราะฉะนั้นเงินรวม นะโจทย์ถาม S1 บวก S2 บวกไปเรื่อยๆถึง S6 ว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับหนูสังเกตเดถ้าหนูพวกนี้มารวมกัน มันคืออนุกรมอะไร เรขาถูกไหมลูก อันนี้คือ200คูณ 1.005 ยกกำลัง 12 บวก200คูณ 1.005 ยกกำลัง 11 ไปเรื่อยๆ ถึง S6 ก็คือ200คูณ 1.005 ยกกำลัง 7 ทันไหมครับอนุกรมเลขาชัดๆบางคนบอกไม่ค่อยชอบเลยพี่ชอบเอาตัวน้อยไว้หน้าตัวมากไว้หลังอาจัดไปสิครับหนูก็สลับกัน นะครับเอากำลัง 7 ไว้หน้า นะไล่ไปเรื่อยๆกำลัง 7กำลัง 8 ไปถึงกำลัง 11 ทันไหม พอได้ไหมครับผมโอ้โทษไปถึงกำลัง 12นะสลับฝั่งกันนิดนึงก็ได้ถนัดขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูเห็นละ ว่าทั้งหมดนี้เป็นอนุกรมอะไร เรขา นะมี a 1เท่ากับ200 คูณ 1.005 ยกกำลัง 7 r เกิดจากขวาหารซ้าย r ก็คือ 1.005 ทันไหมครับหนูก็เข้าสูตร นะครับผลบวกอนุกรมเลขานะครับเป็นอนุกรมจำกัดสูตรว่าอะไรอ่ะทวนให้นิดตรงนี้นิดนึง Sn สูตรว่าอะไรนะ a 1เปิดวงเล็บ1ลบ r กำลัง n ส่วน1ลบ r นะพอถึงตรงนี้บางคนก็นั่นไง ไหนบอกมีสูตรเดียว นี่อีกสูตรหนึ่งละ โกหกนี่นะพี่ <laughs> ไม่เกี่ยวสูตรนี้มันสูตรมาจากเรื่องอนุกรมเลขาไม่ใช่สูตรเรื่องมูลค่าเงิน นะไม่เกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ย นะถ้าถามว่าสูตรเฉพาะในเรื่องดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย หรือเฉพาะหัวข้อไอ้มูลค่าเงินมีกี่สูตรสูตรเดียว นะยังยืนยันว่าสูตรเดียวแต่เอาไปประยุกต์ใช้นะครับกับอนุกรมเลขาจำกัด นะเอาแทนค่าตามสูตร a1 เปิดวงเล็บ1ลบ r r คือ 1.005 ยกกำลัง n 7ถึง12นะมี6พจน์ หารด้วย1ลบ r จบ นะครับถึงตรงนี้ก็ไปจัดรูปให้ตรงช้อย จัดยังไง อ๋อ โจทย์เข้าก้อนนี้ แจกเข้าไปปิ้วปิ้ว โอเค แล้วก็ดึงลบเป็นตัวร่วมสลับกันเศษส่วนอีก ที่น้อยขอสรุปเลย นะครับคูณกับ 1.005 ยกกำลัง 13 ลบ 1.005 ยกกำลัง 7 ข้างบนดึงลบออกมานะแล้วข้างล่างก็สลับด้วย กลายเป็น 1.005 ลบ 1 ฐานป่ะไม่งงนะลูก นะคือข้างบนน่ะพี่ก็ดึงลบออกมาคือสลับกันข้างล่างพี่ก็สลับกันแล้วลบมันก็ตัดกันไป ฐานป่ะก็คือจัดรูปให้ตรงช้อยชัดเจนครับตรงกับช้อยข้ออะไร ข้อ 1 นั่นเอง นะยังยืนยันนะครับว่าสูตรเดียวพอได้ไหมครับข้อ 5อ่ะลอกให้เรียบร้อยครับผม